Top Fight มวยไทยนะคะ เป็นบริษัทมวยที่ตั้งอยู่ที่ The Bazaar รัชดาภิเษก Top Fight มีค่ายมวย สอง ค่ายค่ะ มี The Bazaar Academy ซึ่งเป็นสำหรับคนที่อยากมาได้ Certification มวยไทย แล้วก็ทุ่งทองมวยไทยยิมไว้ออกกำลังกาย เผื่อใครจะมาออกกำลังกายหลังเลิกทำงานก็ได้ค่ะ Heroleads Thailand เราทำด้วยกัน สาม เดือนนะคะ ของ Heroleads นึกว่า Influencer Marketing เป็นจุดเด่นเลยนะคะ เพราะมีแพ็กเกจ Influencer มาให้เลือกเลยว่าอยากได้แบบไหน Influencer นิกว่าในยุคปัจจุบันสำคัญมาก Influencer เขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนเรา เหมือน follower เหมือนลูกค้าที่เราต้องการ ลูกค้าเขาก็จะบอกมองว่า เอ้ย ผู้หญิงคนนี้เราอยากเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ เอ๊ะ เขาไปทำอะไรบ้าง ลูกค้าก็อยากทำตาม การลงทุนกับ Influencer โดยเฉพาะถ้ามาจากเอเจนซี่อย่าง Heroleads ที่เขาคัดกรองมาให้แล้ว แทนที่เราจะไปติดต่อ Influencer ทีละคน นิกว่ามาเอเจนซี่แบบนี้ดีกว่า Service Mind น้องที่ทำงานด้วยก็น่ารักอะค่ะ มีปัญหาอะไรก็คุยกันได้ มีอะไรก็ดึกแค่ไหนก็เหมือนไลน์ไปเนาะ ก็ตอบมาเลย แล้วก็แก้ปัญหาได้เร็ว เราชอบตรงที่เหมือนอะไรก็ real time ไปหมด ก็รวดเร็วดีค่ะไม่ช้า เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทใหม่ที่ตั้งควรจะใช้ Influencer ถ้าใช้ Influencer เรารู้แน่นอนเลยว่าเฮ้ยมันจะถึง แล้วคนอะ follow influencer จริงๆ คือ follow มาถึงหน้าร้านเราเลย มันจะแบบ real time มากกว่า